อืม
เล่นไม่ได้ เพราะใจ
เออเข้า
ของห่วงถึง เตรียมใจทัน ตอนหน้าเล่นแบบเดิม ก็ได้ ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
ไป
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า จะรัก
X.
ขอให้โชคดีที่เธอเลือก ลิน
Fox.
พิเศษ
Box. Fox in the box. Peekaboo. Six. 1, 2, 3, 4, 5.
ว่างไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
ผู้สาวขาร้อง
หยุดหยุดหยุดฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ก็อย่าไปเชื่อมันดับ
ไอเนี่ย
ทำอะไรอยู่
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีเพลงส่งกระปีกระไปของคัฟเวอร์อยู่นี่เอง
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไป ออกไปเลยไป
เออไปก็ได้ อืม กำเมืองก็ พี่ป้าง
เนี้ยมันเป็นที่บ้านฉัน พวกคุณสามคนอะไม่มีสิทธิ์ทั้งนั้น นี่มันริมรั้วบ้านฉัน มันเป็นที่ของฉัน ไม่ใช่ที่ของพวกคุณ พวกคุณไม่อายกันบ้างหรือไง มาทะเลาะกันหน้าบ้านคนอื่นอะแย่งที่ที่ไม่ใช่ของพวกคุณด้วยซ้ำ มีปัญญาซื้อรถอะก็ช่วยมีปัญญาสร้างที่จอดรถของตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาด้วยความเห็นแก่ตัวของพวกคุณอะ นี่ แล้วถ้ายังมาทะเลาะกันหรือมาสร้างความเดือดร้อนที่บ้านฉันอีก ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกคุณ ฉันน่ะถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วค่ะ อย่าให้ฉันต้องเอาไปประจานในโซเชียลนะคะ สมัยเนี้ยกรรมติดจรวด 4G นะคะคุณ
เออซอกกะปิเซอะไรยอ
ก่อน
ไม่รับปาก
ไม่เอาเหมือนกัน
แล้วถ้าจะมาทำอันธพาลแถวนี้ ก็คิดดีๆหน่อยนะ อย่าลืมนะคะ ว่าฉันอะมีหลักฐาน
ทีมไปหาที่จอดที่อื่นก็ได้วะไอ้ขี้งก
ไปขี้งก ขี้งก
ไปเลยชิว อันธพาลนิสัยไม่ดี เห็นแก่ตัวเล่
ไอ้นั่นไม่ใช่ครับ อะไร แกว่าส่งกระปิดกระปอย
แกว่าใครโกง
ก็แกส่งกระปิดกระปอย
ไหมแม็ก
ได้สิ แอนมาดูนี่
ไหน
นี่ไง
โห
โอ้ นี่แกโกงใส่บอลใส่บอลยืมกันให้ไปหน่อย ฝึกพูดมาแล้วทุกคนมาดูแล้วมาดูแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้พ่อข้ามหมอ
ดูเลยใส่บอลใส่บอลยืมกัน
ช่างมาเร็ว
โทษตรงไหนก็ยังมาส่งกระปิดกระปอยเหมือนกัน
เชือกผูกไว้ตรงนี้ฉันไม่ได้โกงหน่อยปักปั๊มเหรอ
ดูนี่
ดูนี่ อ้าว ไอ้พวกรังแกคนจน รังแกคนจนนี่หว่า ไปดีกว่าเว้ยเฮ้ยไปไหน
เฮ้ยจะไปไหนจะ
อยู่นี่
เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
พี่ครับ ปล่อยผมนะครับ ผมขอโทษนะครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ปล่อยผมนะนะนะ นี่ ไอ้พวกคนเลวเนี่ย เวลาทำผิดนะ ไม่คิด
ด้วยเวลาเราจะไปซื้อของเขาไล่ทำอะไรแบบนี้แกเอาไว้จับแกให้ฉันสั่งทำอย่างนี้ที่สุดเลยแกเป็นไม่ยอมในบางเรื่องโอ้ยพี่ครับพี่ขอร้องครับโอ้ยยังไม่ทำแบบนี้นะครับผมจะเป็นค่ายมวยดีกว่านั้นเลยนะครับผมจะเลื่อนอะไรให้หนักๆเลยนะครับไปเลย
แล้วแกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอ ฮะ
เขาไม่มีสิทธิ์ที่ไปฟ้องเครื่องบินเพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกเอง
นั้น ไม่มีสิทธิ์ อยากเรียกร้องนะ
โน่นไปโวยวายโวยไปคุยกับสนามบินไปไกลเลย ไปตรงที่
ไปขอร้องนะพี่ปล่อยผมขอร้อง
นะ ไม่ต้องไปสนามบินอะไรทั้งนั้นโกรธโอเค พอใจ
ณร้านอาหารแห่งหนึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองหลวง